มันที่ไม่ใส่เสื้อนี่กลัวเหรอ
มันบอกว่ามันร้อนมันก็ตอแหล
ไม่ มึงพูดดิที่ไม่ใส่เสื้อนี่กลัวเหรอมึงพูดไปเลย
นี่มันใส่เสื้อนี่กลัวหรือเปล่าครับหรือว่าร้อนตัว
ไม่ได้ร้อนครับก็บอกอยู่ว่าอากาศมันร้อนอ่ะผมก็เลยถอดเสื้อ
เดี๋ยวได้ร้อนจริงๆนะ
เรื่องอะไรครับเรื่องอะไร
อะไร
เป็นคนขี้ร้อนนะ
เป็นคนขี้ร้อนหน่อยอ่ะ แต่อันนี้แต่นี่ก็ร้อนเหมือนกันนะ เราหาเรื่องใส่ตัวอีกแล้ว
จะทางรถครับรถมัน
เฮ้ย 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 เฮ้ยชนกูนะมึงเห็นไหม
อืม มึงขับรถเลย
ฮัลโหลฮะ
เหรอฮะ
อันนี้ไม่เรื่องแก๊งไหนครับ
เหมือนเดิมครับนั่นแหละข้างบนอะ เข้ามาประเทศ
อ๋อดราก้อนเหรอ
ปั๊บเลย ใช่แล้วใช่แล้วพวกผมสองคนไง ไม่สู้อยู่แล้ว
สู้
ลงดิโอ้ย มึงอย่าลง
กาย กูได้ตัวเพื่อนมาละกูจะไปทิ้งน้ำ กูชนเพื่อนมันตาย
แล้วตอนนั้นเพื่อนมันมีกี่คน
มันวิ่งมากูจะเอาเพื่อนไปทิ้ง
เพื่อนมันตามมาแล้วสิ ไม่ตาม
ว้าวขอบคุณครับ กาย เรืออยู่บนทะเลตอนนี้มีไฟแดงแต่มึงไม่ใครแซง แมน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 กูแบกเหลี่ยมแมนบอกว่ามึงมันมาเกลียดแดมไม่ต้องมาพูดไอสัตว์แฮม ช่วยมาดบีเพนอย่ากลับไปเล่นไอสัตว์อย่ากูอยากโดนใบแดงอย่าว้าว
มึงเปิดไม่เหรอ
เออกูเปิดไมค์แล้วใส่มัน กูอยากโดนใบแดงอย่ากูอยากโดนใบแดงอย่าว้าวว้าว ว้าว ว้าววู้ฮู้ยาฮู บอกแม็กเลนสีดำชวนกูหน้าโรงพยาบาลบอกพวกมึงไม่ทำกูให้มึงอารพาน สมองของมึงยังไม่พัง ไปฟ้องพี่มึงมาตอนนี้พวกกูก็ยังไม่ยัง ไปอยู่ไกลๆนั่นน้องบอกพวกมึงก็ยังไม่จำ
ไอ้ชอบว่ะ
อ่ะฮะอ่ะฮะ ว้าวว้าวว้าวบอกกูเป็นชุบไก่พ่อมึงบอกมาไอสัตว์พ่อมึงชุบไหลเหรอไอ้เหี้ยสัตว์ฟาแมนฟากับบิชมีน
ชอบว่ะ
ฟากับบิ๊กลิสติกมีไปบอกเพื่อนมึงมานี่สัตว์ว้าวว้าว เดี๋ยวกูจะว่ายไปเดี๋ยวกูจะว่ายไปถึงประเทศไทยอ้าวไม่ใช่นี่ไอ้เหี้ยนี่มันสวะไงอ้าดำน้ำลงไปสู่ปะการังสู่ปะการัง
เฮ้ยจิ๊บจิ๊บไม่แตกนะ
ปล่อยมาละ ไม่เห็นตัว มันอยู่ไหนวะ
ก็มาอยู่นะโอ้โห เฮ้ย เฮ้ยมันโดนอะไรอ่ะ มันโดนอะไรสีแดงอ่ะ
ไปละเพื่อน
ไปแล้วเราจะไม่เข้าสู่ชายแล้ว
ไปแล้ว